อโนเวชั่น อาโน
เวชั่
เวชั
น
น
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับผมช่วงที่จะนำเสนอนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์น่ารักน่ารักนะครับผมมาส่งคุณผู้ชมหลับฝันดีนะครับใน่ช่วงสิ่งประดิษฐ์คิดทำไม
ครับ เย ประดิษฐ์คิดทำไม วันนี้ครับผมผมรวบรวมนวัตกรรมที่เกี่ยวกับความรักเรียกว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์แห่งความรักนี
อืม โอ้โห่
สำหรับคู่รักเลย
สิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นสำหรับคู่รัก
ครับผม
เฮ้ยฟังดูน่าสนใจ
นี่ชิ้นแรกครับผมพี่ก้องครับผม
อืมครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับการกอด การกอดการนอนกอดกันปัญหาที่เกิดขึ้นจากการกอดเคยไหมครับพี่ก้อง
อืม
กอดกันอยู่ดีอย่างนี้สักแป๊บเดียวฮะตะคริวขึ้นแขน
ครับ โอ้ย
เหน็บกิน
อ๋อนอนหนุนแขนกันอ๋อ
เออไอเราเป็นเหน็บเราก็ไม่กล้าบอกแฟนเราไงเออไอแฟนเรานอนเราแฟนก็ไม่รู้เราก็อบอุ่นไปสิ
อ่า ช่วงเวลาหลังจากนั้นความโรแมนติกหายไปเลย
หายไปเลย
เหลือแต่ความทรมานจนถึงเช้า
มีแต่ความเหน็บ เออเพราะฉะนั้นผมจึงได้นำสิ่งนี้มานำเสนอครับ
อืม เฮ้ยมันคือ
ที่นอนกอดกันยันเช้า
โอ้โห อ๋อหลักการมันคือไง
ดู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  ครับผมนี่พี่ก้องเห็นไหม
โอ้ ครับ
มันมีช่องช่องว่าง
อืม
สำหรับการสอดแขนเข้าไป
ครับ
ทีเนี้ยแขนของเราก็ไม่ต้องรับน้ำหนักของแฟนแล้ว
อืม อ๋อ
เออ
แต่ประหนึ่งเหมือนกับว่าหัวของคนรักอยู่ในอ้อมกอดเรา
อยู่ในอ้อม อ่า อบอุ่นเหมือนเดิม
อบอุ่นเหมือนเดิม
ครับผม
เพิ่มเติมคือไม่เป็นตะคริว
นี่
เออ
เจ๋งอ่ะ
เออ
เออผมชอบมากอันนี้ผมชอบมากจริง
เออดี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 เออ
ครับผม ชิ้นนี้ว่าเจ๋งแล้วเนี่ยไปดูชิ้นต่อไปกันครับผม
ครับ มีอีกแล้วฮะ
สำหรับคู่รักที่รักกันมากปวดอึก็ปวดพร้อมกันเราเลยนำสิ่งนี้มานำเสนอมันคือชักโครกโครกพร้อมกันสนั่นซอย
อืม โอ้โห
เออ
หลักการมันเป็นยังไงครับหน้าตามันดูน่าสนใจมาก
นี่ดู สังเกตดูฝารองนั่งชักโครกวันนี้เห็นไหมเขาดีไซน์มาพิเศษ
ครับผม เออ
สำหรับการนั่งหันหลังกันโดยเฉพาะ
ที่เห็นว่ามีสองโถ
เออ ครับผม
หลังติดกันเอาไว้สำหรับใช้งานพร้อมกัน
อ่า ครับผม
มันจะรักอะไรกันขนาดนั้นแม้แต่เวลาปลดทุกข์
อ้าว
นี่สินะคนโบราณก็ถึงบอกว่า
ครับ
ร่วมทุกข์ร่วมสุข
นั่นแหละเออ
ทุกข์ก็ร่วมกัน
สักวันหนึ่งถ้าพี่รักใครมากๆพี่จะเข้าใจ
โอ้โห
ชิ้นต่อไปเจ๋งกว่า
ยังไงฮะ
เสื้อคู่
เสื้อคู่
อ้าว
เกาหลีไงลายเดียวกัน
สีเดียวกัน
สีเดียวกัน
เออเดินไปไหนเฮ้ยคนนี้เป็นแฟนกันเออ
จะได้รู้เออ อันนี้ไม่ไม่แปลกเออ
เจ๋งกว่านั้นครับไปดูเสื้อคู่ตัวนี้เสื้อคู่ชูชื่นรื่นรมสมอุราปรารถนาสุดซอย
ยังไง โอ้โห โอ้โหชื่อยาวเลยไหมเนี่ย โอ
<laughs> เอ้
ยน่าสนใจครับ
อ ดู
โอ
คนรั้กจริงครับผมมันต้องอยู่ด้วยกันแบบนี้
ครับโอ้ยอะไรมันจะรักกันขนาดนั้น
เออ ครับผมนี่สามชิ้นเข้าไปแล้ว
อืม ครับ
รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าบางทีมันก็รักกันเกินไปหน่อยแต่น่าสนใจครับน่าสนใจ
เออ ช่างสนใจชักโครกใช่ไหม
โอ้โห
จะได้โครกและนี่ก็คือสิ่งประดิษฐ์แห่งคู่รักที่เรานำมาเสนอในช่วงสิ่งประดิ้ษฐ์คิดทำไมวั
เย คิดทำไม นะก็คือโจทย์ในวันนี้เลยที่เราให้คุณผู้ชมนะครับ
นี่
สามารถออกไอเดียสิ่งประดิษฐ์สำหรับคนรักของเรานะครับผม
เรากำลังรอไอเดียเจ๋งๆจากคุณผู้ชมอยู่ส่งมาเลยไม่ต้องเก้อเขิน
ครับผมนะครับแล้วก็มีรางวัลต้อนรับวันวาเลนไทน์มอบให้นะครับ
นี่ ครับผม
ไปติดตามกันต่อใน Facebook ก็แล้วกันครับผม
เอ อ
อืม
แล้วแป๊บเดียวเอง
อืม
เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้ว
หมดแล้ว
โอ้โหอยากจะนำเสนอต่อจังเลยแต่ไม่เป็นไร
ครับ อาทิตย์หน้าแล้วกัน
รอเจ็ดวันเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่นี่ทุกคืนวันเสาร์สามทุ่มสี่สิบห้านาทีทางช่องเก้า
เออ
MCOT เอช ดี และโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้
คืนนี้ครับเราสองคนและคุณฟูจิต้องขอลาไปก่อนขอให้สุขสันต์ในค่ำคืนก่อนวันวาเลนไทน์ราตรีสวัสดิ์ครั
ครับ ราตรีสวัสดิ์ครั
บ
บ สลายโย อาโนเวชั่นวันเสาร์หน้าพบกับนวัตกรรมสุดล้ำกับตู้เย็นแห่งอนาคต ที่ไม่ได้มีไว้แค่แช่เย็นอย่างเดียวนะดูสิอะไรจะสวยงามขนาดนี้
นี่ครับ คือตู้เย็นแห่งอนาคต
และใครที่รักในการวาดภาพอยากจะฝึกจนเป็นมืออาชีพเรามีนวัตกรรมมาตอบโจทย์ของคุณกับเครื่องช่วยวาดภาพเครื่องนี้
เครื่องช่วยวาดภาพ
ปิดท้ายด้วยนวัตกรรมสำหรับคนที่รักครอบครัวแล้วต้องมาขับรถเรามีอุปกรณ์ที่จะมาช่วยให้ชีวิตคุณปลอดภัยว้าว
นี่ครับที่ล็อกเมาไม่ปัน
พบกันกับ อาโนเวชั่น เสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สามทุ่มสี่สิบห้านาทีทางช่อง เก้า MCOT เอช ดี และ โมเดิร์นไนน์ทีวี